สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะกับ channel นี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันอีกแล้วนะ แล้วก็อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะ จะก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้วนะคะ วันเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ แป๊บๆหกเดือนแล้วนะคะ แล้วพอเข้าหกเดือนหลังนี่ยิ่งเร็วเร็วกว่าครึ่งปีแรกอีกครึ่งปีหลังนะคะ แป๊บๆก็จะหมดปีอีกแล้วเนาะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกๆปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุข มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังนะคะ แต่ขอสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลาเนาะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอ่านแบบ Random เหมือนเดิมนะคะ คลิปของเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบ Random นะไม่มีกองไพ่ให้เลือกนะคะ มีแค่กองเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพลังงานรวมนะคะ มันไม่สามารถที่จะตรงกับทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้เนาะ เพราะเราไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิด แล้วก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะนะ แต่เราจะมาเปิดดูธาตุราศีนะคะ ว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเป็นยังไงแค่นั้นเนาะ ถ้าเข้ามาฟังแล้ว มันไม่ถูกใจหรือเรื่องราวมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณนะคะ ขอให้ปล่อยผ่านนะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ อาจจะไปตรงกับคนอื่น อาจจะไปตรงกับพลังงานของคนอื่นนะคะ ยังไงก็รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆก็พอเนาะ คลิปนี้นะคะเราจะมากันในหัวข้อที่ว่า เมื่อได้พูดคุยกันแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวคุณก่อนว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ ธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ต้องมีคนที่อยู่ในใจนะคะ ขอดูนะคะ คุณเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไง ถ้าธาตุราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองเข้าไปฟังเรื่องราวกันก่อนเนาะ คุณอาจจะเกิดธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ห้าถ้วย ธาตุดินพฤษภมังกรกันสองเหรียญ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสี่ไม้เท้าค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักเนาะ แต่ก็ ไม่ได้หมดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ยังเปิดรับยังเปิดใจ ยังให้โอกาสตัวเอง เออ คือไม่ปิดตัวเองอะฮะ ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ แต่ไม่ได้เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองนะคะ เมื่อมันผิดหวังไปแล้ว เออ มันเอากลับคืนมาไม่ได้ มันย้อนกลับคืนมาไม่ได้ ก็คือปล่อยผ่าน ปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็ เปิดรับ เปิดใจสำหรับความรักครั้งใหม่ได้อยู่เสมอ เวลามีปัญหา อะไรกับใครก็ตามนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรัก คุณมักที่จะ หันหน้ามาคุยกันดีๆ มาปรับความเข้าใจกันดีๆ ไม่ชอบใช้กำลัง ไม่ชอบความรุนแรง ไม่ชอบสาดเสียเทเสียใส่กัน อืม แต่มาคุยกัน มาพูดคุยกัน มาตกลง มาปรับความเข้าใจกันตรงๆดีกว่า อะไรแบบนั้นนะ ชอบความสมัครสมานสามัคคีกันมากกว่า ไม่ชอบมีศัตรู อืม ชอบ ชอบทำให้ชีวิตมัน มันมีความสุขอะ ไม่ใช่มีความสุข อยู่แบบคนเดียวโดดๆเดี่ยวๆก็ไม่ใช่นะคะ เราคิดว่าคุณน่าจะชอบอะไรที่มันทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยอะ ชอบงานรื่นเริง ชอบงานบุญ งานแต่งงาน งานบวช งานอะไรก็ตามที่มันเป็นงานมงคลน่ะ เออ คุณชอบที่จะเข้าไปช่วย เข้าไปแจม คุณมีความมุ่งมั่นและคุณมีความตั้งใจ คุณมีความพยายามด้วยนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นของคุณน่ะ ความตั้งใจจริงของคุณ ความพยายามของคุณน่ะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ ทีนี้เราไปดูเขาคนนั้นนะคะ เขาเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไง คุณกับเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ ธาตุราศีแล้วก็ลักษณะนิสัยสลับกันได้นะคะ รวมถึงเรื่องราวด้วยนะ เป็นแบบไวท์เวอร์ซ่านะคะ เพราะมันไม่มีอะไรที่จะตรงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ Magician ค่ะ เก้าไม้เท้า สี่ถ้วย เขาอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเหมือนคุณนะคะ แต่เขาคนนี้ เป็นคนที่ขี้เบื่อ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดใจให้กับอะไร ใหม่ๆสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนคุณนะ คุณน่ะ เออ ถ้าผิดหวังเรื่องอะไรอ่ะ คุณก็เปิดรับ คุณก็เปิดใจ แต่เขาคนนี้ถ้าผิดหวังเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วคือแบบ ไม่อยากทำละ ไม่อยาก รู้เรื่องละ ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นละ ประมาณอย่างนั้นนะ เบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่ค่อยจะเปิดใจ อืม แต่เป็นคนที่เก่งนะคะ มากความสามารถ มีไหวพริบดี ปฏิภาณไหวพริบดีนะคะ มีพรสวรรค์หลายอย่างเลยแหละ อืม แต่ชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เขาคนเนี้ย ผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่เขาก็เป็นคนที่อดทนนะ เป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ เจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายในชีวิตเนาะ แต่ก็อดทนสู้บักบั่นฝ่าฟัน อืม ด้วยความสามารถของเขาอะแต่ ถ้าเขาเปิดใจมากกว่านี้ อะไรอะไรมันจะสำหรับสำหรับชีวิตของเขาอะมันน่าจะ เออโอเคมากขึ้น อันนี้คือลักษณะนิสัยของเขานะ ที่เขาไม่ค่อยจะเปิดใจให้กับอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนเป็นคนที่มีพรสวรรค์แต่ไม่ค่อยมีพรแสวงสักเท่าไหร่อะประมาณนั้นอะอืม โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของเขานะคะ ทีนี้ไปดูเรื่องราวกัน ขอดูเรื่องราวของคุณกับเขาก่อน ขอดูเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ สิบใบแรก เป็นมายังไงเนาะ อ้าว เดินหันหลังให้กันไป The Emperor อืม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะตอนนี้คือ อาจจะมีทางเลือกอาจจะมีช้อยส์อะไรเข้ามานะคะ ก็เลยเดินหันหลังให้กันไป เพราะว่า อาจจะด้วยอีโก้ ไม่รู้แหละอีโก้ของใคร อีโก้ของคุณหรืออีโก้ของเขา เอออีโก้เนี่ยแหละที่มาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ต้อง ห่างกันอะเออ มีความรู้สึกว่าคือมันต้องห่างกันอะมันยังไม่ได้มาเติมเต็มให้กันโดยสมบูรณ์แบบ อืม อาจจะด้วย เอ่อ เรื่องของ ความเชื่อเรื่องของศาสนาไหม เรื่องของผู้ใหญ่ไหมที่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง เออบางบางคนบางพลังงานก็อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจบารมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของคุณกับเขา เออ มีตัวเลือกอะไรเข้ามา ประมาณนั้นน่ะ เนี่ยตัวเขาขึ้นมาละ ตัวเขาขึ้นมาสามใบเลย สับไพ่แล้วนะ มันก็เลยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนเนาะ เป็นอะไรที่มันยังคลุมเครืออยู่นะคะ ไม่สามารถให้คำตอบได้ประมาณนั้นนะ เนี่ยตัวเขาก็รู้ช่วงนี้รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ ยังไม่มีเรียกว่ายังไม่ได้ให้ความชัดเจนกันเรื่องของสถานะ แล้วเราคิดว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็อาจจะมีตัวเลือกอ่ะ มีตัวเลือกเข้ามา เพราะเขาว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ ถ้าสองใบนี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่โอเคมีหน้ามีตาในสังคม มีอำนาจ มีบารมี มีคนที่เข้าหาเยอะ มันก็เหมือนมันมีทางเลือก มี ช้อยส์ มีตัวเลือกเข้ามา แต่ดูเหมือนเขาจะค่อนข้างจะเบื่อ ค่อนข้างจะเซ็ง ไม่ ไม่ได้เปิดใจ ดูเหมือนเขาก็ไม่ค่อยจะใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ด้วย เนี่ยเดินหันหลังให้ความรักมา แล้วก็รู้สึกเบื่อเซ็งๆ ไม่อยากจะยุ่งอะไรมากมายกับเรื่องของความรัก แต่ เอ่อ เนี่ยตัวเขาอะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์คนหนึ่งอะค่ะ ก็เลยมีคนที่เข้าหาเขาหลายคน อืม อันนี้ก็อาจจะมีคุณอยู่หนึ่งในนั้นด้วย มันก็เลยให้ความชัดเจนอะไรกับสถานะของคุณกับเขาไม่ได้ อืม เพราะเขายังไม่เปิดใจอะไรให้ใครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เขายังมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดๆอยู่อะ อ่ะ แล้วเรายังไงนะคะ เรามาเข้าเรื่องกัน เมื่อได้พูดได้คุยกันแล้วนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็รู้สึกดีนะคะ แต่มันมีความต่างกัน รู้สึกดีไหม รู้สึกดีค่ะ เขารู้สึกว่า อืม คุยกับคุณแล้ว มันรู้สึกอบอุ่นดีนะ เออ เหมือนคน เหมือนคนในครอบครัว เออ เหมือนคนในครอบครัวเลย แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างคุณกับเขา อาจจะเรื่องของ เอ่อ สถานะทางสังคมหรืออายุศาสนาภาษาวัฒนธรรม เป็นคนที่อยู่ห่างกันก็ได้นะคะ อยู่กันคนละประเทศก็ได้ อาจจะเจอกันในสื่อออนไลน์อะไรประมาณแบบนั้นนะคะ เอ่ออาจจะไม่ได้เป็นเว็บหาคู่หรอก เพราะว่าเขาอะไม่ได้เป็นคนที่จะเสาะสืบหาความรักขนาดนั้น แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจด้วย อืมอาจจะแบบ มีโอกาสที่ได้เจอกัน ในเอ่อสื่อออนไลน์ประมาณแบบนั้น อืม แต่เราคิดว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ในเว็บเดทไม่ใช่เว็บหาคู่อะไรใด ๆ นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุยกันแล้วก็โอเคนะ คุยกันรู้เรื่องดีนะคะ มีหลาย ๆ เรื่องที่ ที่เออ ทัศนคติ คล้ายๆกัน มีอะไรที่คล้ายๆกันประมาณนั้นน่ะ คุยกันรู้เรื่องนะคะ มีโอกาสว่าอาจจะเป็นเหมือนไลฟ์โค้ช เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ที่เขาสามารถให้คำปรึกษา หาทางออกอะไรให้ให้ชีวิตของ คนที่เขารู้สึก แย่ พอคุณกับเขาได้ได้พูดคุยกันแล้วเนี่ย มันเหมือน ได้มาแลกเปลี่ยน ความคิด แล้วก็เขาได้ให้คำปรึกษาอะไรคุณบางอย่างที่ทำให้คุณ หาทางออกได้ เจอทางออกได้ เจอทางที่ใช่ เจอแสงสว่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือกลับกันนะ อย่างที่เราบอกว่า พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้ อาจจะเป็นตัวเขาเองที่ช่วงเนี้ย มันรู้สึกแย่รู้สึก ไม่โอเคกับชีวิต แล้วพอได้มาพูดมาคุยกับคุณ แล้วมันทำให้เขารู้สึก รู้สึกอบอุ่นดีอะ เหมือนได้คุยกับคนในครอบครัว เหมือนคุณมาชี้ทางสว่าง เหมือนคุณได้มาเปลี่ยนชีวิตเขาให้เขาได้เจอทางออกในชีวิต เออ แบบนั้นก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตมาเยอะแยะมากมายแล้วอะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ เออเราคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ มีทักษะในการพูด อย่างที่เราบอกว่าเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรกับใครอ่ะ คุณจะไม่ชอบใช้กำลัง คุณจะใช้วิธีในการพูด ในการต่อรอง ในการเจรจา ในการหันหน้าเข้ามาปรึกษากันมาปรับความเข้าใจกัน อันนั้น อันนั้นมันคือทักษะของคุณ แล้วตัวเขาอ่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ แต่เขาไม่ค่อยจะเปิดใจอะไรให้ใคร แต่เราคิดว่าครั้งเนี้ย คุณกับเขาได้มาคุยกันแล้วมา คุณได้ให้ให้แง่คิดหรือให้คำแนะนำอะไรกับเขาไปแล้วมันทำให้เขารู้สึกดี อืม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนมากๆเลย อะไรอีก อืม โอ้ดู Queen of Wands The Empress Five of Swords Ace of Cups Two of Wands อ่า Two of Swords Seven of Coin Five Coin Strength Queen of Coin เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่ ใจดี เป็นคนที่ อบอุ่น เป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือเขาอะ อืม ไม่ได้ไม่ได้มาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าช่วยเหลือในเรื่องของจิตใจมากกว่า เราคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ อืม คุณอะรู้สึกดีกับเขาอยู่แล้วล่ะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดใจ ให้ใครง่ายๆ เขาอาจจะเบื่อกับเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณกับเขามีโอกาสได้คุยกัน อืม เหมือนเหมือนเขาอะ ยอมเปิดใจ ที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเขาให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวในชีวิตของเขาที่ผ่านมาแบบนั้นก็ได้ อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความรัก แต่อาจจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของประสบการณ์ในชีวิตของเขาที่เขาเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะแล้วในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้คุยกับคุณนะเขามีความรู้สึกว่า มันทำให้เขาอะมีมุมมอง ที่เปลี่ยนไปเนาะมีมุมมองในชีวิตที่เปลี่ยนไป มองเห็นอะไรในอนาคตได้มากขึ้น ประมาณนั้นน่ะ อืม คุณทำให้เขาเหมือนเหมือนคุณเป็น inspiration ให้เขาอะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีให้เขา ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ใจดีใจกว้าง มีความเขาเรียกว่าอะไรอะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น พูดคุยกับเขาด้วยความ ความปรารถนาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกของเขามันตอนนี้คือเขารู้สึกว่า เขาชักไม่แน่ใจแล้วล่ะ เขาอะมีความรู้สึกไม่มั่นใจ มีความรู้สึก เอ่อ ยังยังไปต่อไม่ถูก เพราะความที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ปิดตัวเองเนาะ ก็คงต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาขาดเขา ไม่เคยได้รับการเติมเต็มอะไรในชีวิต อืม แต่พอเขาได้คุยกับคุณน่ะ มันรู้สึกเหมือน จากคนที่มีอีโก้เยอะๆอ่ะ เขายอมเชื่อยอม ยอมฟังในสิ่งที่คุณพูด อืม ประมาณนั้นเลย ยอมรับในสิ่งที่คุณพูด เออ อืม เขารู้สึกดีกับคุณค่ะ แต่รู้สึกดีในรูปแบบของเพื่อน คนที่หวังดีต่อกัน อืม เหมือนเขาคิดว่ามันเป็นโชคชะตาที่พาให้เขาได้มาเจอคุณเนาะ ที่คุณมาช่วยหาทางออก มาช่วยแนะนำ เออ มาเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้เจอทางสว่างในชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาก็อยากที่จะให้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นไปแบบนี้ คงคงความสัมพันธ์แบบนี้ได้ไปตลอด อืม มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสงบลงได้ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเรียนรู้ให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะเขาอะอย่างที่เราบอกว่าลักษณะนิสัยของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่เขาไม่ค่อยมีพรแสวง ก็เหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆให้มากขึ้น อืม จริงจังให้มากขึ้นประมาณนั้นอะนะคะหลายคนอาจจะคิดว่า เอ้า เขาไม่ได้คิดเหมือนฉันเหรอ เขารู้สึกดีด้วยค่ะ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่เขาคิดว่าเนี่ยมันมันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นคุยกันน่ะ อืม มันก็มีเข้ามานะคะ Devil Lover เข้ามา มันก็มีนะ แต่ว่าเขามีความรู้สึกแบบ มันเหมือนตัวเขายังไม่พร้อมอ่ะ กับเรื่องของความรักอ่ะเหมือนเขายังไม่ค่อยพร้อมกับในเรื่องของความรัก มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ คงต้องคุยไปคุยกันไป แล้วก็รู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ เขาอาจจะเคยเจ็บ เคยผิดหวังกับเรื่องของความรักมาหลายครั้งอยู่เหมือนกันน่ะ แล้วความรู้สึกของเขากับมันมันมันเหมือนติดอยู่ในใจอ่ะเขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจรับใครใหม่ๆ อืม เขาก็คงจะกลัวจะเจ็บ กลัวจะ เอ่อ เจอเรื่องราวที่มันผ่านมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็บซ้ำๆแบบนั้นน่ะ เวลาคิดถึงเรื่องของความรักขึ้นมาทีไร คิดจะมีคู่ขึ้นมาทีไร มันก็เจอเรื่องเดิมแบบเดิมซ้ำๆ มันก็เลยทำให้เขาคิดติดติดอยู่ในใจของเขาอยู่แบบนั้นน่ะ อืมเหมือนเขาปิดตัวเองในเรื่องของความรักอะ ต้องให้เวลาและให้โอกาสเขาเนาะ กว่าที่เขาจะเปิดใจนะคะ เขาขอเวลาหน่อยแหละนะ ก็ไม่ใช่ว่า เขาจะไม่สนใจใครเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าก็อาจจะมีตัวเลือกมี ช้อยส์ เข้ามา แต่เขาก็ไม่ได้เปิดใจอะไรให้ใครนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะคิดแยะเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับของความเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าจะมีรักครั้งต่อไปอ่ะ คือเขาจะ ความรู้จักกันให้ดีมากๆเลย ต้องใช้เวลา ในการทำความรู้จักกันอ่ะ อืม กว่าเขาจะยอมตกลงปรงใจว่าจะคบกับใคร คบแบบจริงจังกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงจะแบบ ประกาศออกมา เออ เปล่าประกาศออกมานะคะ เปิดตัวเนี่ยว่าคบกับใครอะไรยังไง แต่ถ้าเขาไม่มั่นใจอ่ะ เขาก็ยังไม่มี ไม่มีทางที่เขาจะแบบเปิดตัวหรอก อืม แล้วยิ่งช่วงเนี้ยคุณกับเขาหลายๆพลังงานนะคะ ก็ อาจจะยังไม่ได้คุยกันในรูปแบบของคนรักอ่ะ ไม่ได้จีบกันอ่ะ แต่คุยกันในลักษณะของเพื่อนหรือคนที่ให้คำปรึกษากันประมาณนั้น เป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ อืม อืม ก็ไม่ใช่ว่าเขาเล่นตัวนะ แต่เขากลัว เจ็บกลัวผิดหวังเขาคิดมาก เขาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เขาก็เนี่ยแหละ อยู่แบบโสดๆนะคะ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม แต่ก็ ไม่ไม่ใช่ว่าเขาเจ้าชู้นะ แต่ว่าเขายังห่วงความโสดของเขาอยู่อ่ะ อืม เขายังไม่พร้อมในเรื่องของความรักอ่ะ มันก็งานยากอยู่แหละ ถ้าคุณชอบเขาอะนะคะ ถ้าคุณชอบเขาอะมันก็ยากอยู่แหละ ที่จะเปิดใจให้เขายอมรับ เอ่อ คุยกันเป็นแฟน คบกันเป็นแฟน เปิดตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นน่ะ ก็ไม่ง่ายเนาะนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวอะนะคะ ที่พยายามจะเปิดใจเขานะ ก็มีคู่แข่งอะนะคะ มีคู่แข่งที่อาจจะ ตอนนี้คุณไม่รู้แหละว่ามีมีใครกี่คนนะที่อยากเปิดใจเขาคนนี้นะคะ ก็ดูเหมือนเขาจะเจ้าชู้เนาะ อืม แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไปเป็นคนที่เจ้าชู้พูดจาเรื่อยเปื่อยไป เออเป็นหมาหยอกไก่คุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้เรื่อยเปื่อยแบบนั้นก็ไม่ใช่นะคะ แต่ก็เหมือนว่าเขาก็พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองนั่นแหละ แต่ มันมัน ไม่ได้เปิดใจให้ใครเต็มร้อยแบบนั้นน่ะ ก็เหมือนกับเออ ก็ดูคุยคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ใช่คนที่ มีอะไรที่ คุยกันลงตัวจริงๆ นั่นแหละ คนคนนั้นแหละ ถ้าเขามั่นใจแล้วอ่ะเขาถึงจะเปิดตัว เออเขาถึงจะคบจริงจังแบบนั้นน่ะนะคะ ขอดูห้าใบสุดท้าย Eight of Wands Five of Cups อืม ในที่สุดนะคะ ความพยายามของของคุณนะ ความพยายามของคุณมันก็ไม่สูญเปล่านะคะ ความพยายามที่จะเปิดใจเขาคนนั้นนะ อย่างที่บอกว่าคุณน่ะ ไม่เคยปิดตัวเอง คุณให้โอกาสตัวเองเสมอ ถึงแม้ว่าจะผิดหวังในเรื่องของความรักมานะ เนี่ย ความที่คุณไม่ปิดตัวเอง สักวันหนึ่งอ่ะ คุณจะเจอคนที่ใช่ แล้วการที่จะพยายามให้เขาคนนี้เปิดใจอ่ะ คือมันต้องใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ความรักความปรารถนาดีความจริงใจที่พูดคุยกับเขาอ่ะ อืม มันมีโอกาสที่เป็นไปได้ค่ะ คุณน่ะจะสามารถชนะใจเขาคนนี้ได้แน่นอน แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย อืมไม่ได้เป็นคนที่เจ้าชู้ แต่เขาอ่ะเป็นคนที่เรียกว่าอาจจะเข็ดในเรื่องของความรัก แล้วการที่เขาจะเปิดใจให้ใครแบบจริงจังแบบเปิดตัวอะไรเงี้ย คือมันเหมือนเขาต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกับคนคนนั้น ให้มากพอให้จากตัวตนของกันและกัน คุยกันรู้เรื่องจริงๆ ไลฟ์สไตล์ไปกันได้จริงๆ แต่เนี่ยเราคิดว่าตัวคุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่เปิดใจเขาได้ คุณนั่นแหละที่จะสามารถเอาชนะใจเขาได้นะคะ โอเค ทีนี้มาดู Oracle กันอืม มีแรงดึงดูดมากมาย เคมีเข้ากันมากเลยนะคะอืม อันนี้เขาบอกว่านี่ไงให้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ ใช่เลย นี่มีโอกาสแต่งงานด้วยนะคะ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลย บอกให้รอก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ถ้าคุณเชื่อ อืม ถ้าคุณเชื่อ โอกาสดีๆมันกำลังจะเข้ามานะคะ ให้คิดบวกเข้าไว้นะ remain positive นะคะ ให้คิดบวกเข้าไว้ แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาเองนะ รักษาเยียวยานะคะ นี่ไงคุณน่ะ ไปช่วยรักษาเยียวยาตัวเขานะคะ ช่วยรักษาเยียวยาใจเขานะคะ คว้าชัยเนี่ยเหมือนวิกตอรี่เลย คุณจะชนะใจเขาได้ในที่สุดนะคะ เนี่ยมันมีความลับ เออ อาจจะเป็นความลับในใจของเขาที่เขาไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกกับใครนะคะ แต่เขาอาจจะเปิดใจคุยกับคุณก็ได้นะ เป็นการเปิดรับเนาะ จักรวาลเนี่ย เป็นการเปิดรับนะคะ ก็เหมือนตอนนี้เขาเปิดรับคุณแล้วนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ การที่เขาได้ เอ่อ เปิดใจพูดคุยกับคุณในบางเรื่องนะคะ เรื่องที่เขาไม่เคยคุยกับใครมาก่อน ไม่เคยเปิดปากคุยกับใครมาก่อนเนี่ยก็แสดงว่า เขาเปิดรับคุณแล้วนะ แต่ก็คงต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ กับคลิปนี้นะ เมื่อได้พูดคุยกันแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวม อาจจะไม่ตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แอดไลน์ Moon Star เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ได้เจอคนดีๆ ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ